อิทธิพลพายุรากาซาทำฝนถล่มทั่วไทย ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก กันยายน กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเรื่องพายุไต้ฝุ่นรากาซาบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน คาดว่าจะเคลื่อนเข้าใกล้เกาะฮ่องกง และเคลื่อนผ่านแนวชายฝั่งทางตอนใต้ของจีน ผ่านเกาะไหหลำเข้าสู่อ่าวตังเกีย ก่อนอ่อนกำลังเป็นพายุโซนร้อนขึ้นฝั่งเวียดนามตอนบน และมีแนวโน้มจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็ว ในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากอิทธิพลของพายุส่งผลให้ร่องมรสุมและมรสุมที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นในช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทำให้ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพและปริมณฑล มีฝนเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่ เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และน้ำล้นตลิ่ง โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาและพื้นที่ลุ่มส่วนทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง เรือเล็กงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด